สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1069 ตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับพลังผลปีศาจมีคนหักหลังด้วยนะ และทางด้านพลเรือเอกนั้นกำลังบุกมาที่เกาะเอเคสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ 1069 ซึ่งในตอนนี้จะเป็นการแก้นะครับจากคลิปที่แล้วด้วยนะเป็นสปอยด่วนนะครับเพราะว่ามีข้อมูลบางส่วนนั้นที่ไม่ตรงนะครับกับข้อมูลจริงนะครับซึ่งต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับข้อมูลนี้เนี่ยผิดกันทั้งโลกนะเพราะว่าทางด้านฝั่งของคนปล่อยสปอยนะครับที่แบบว่าค่อนข้างยืนยันได้ 100% เลยเนี่ยอย่างเรดดอนนั้นนะครับก็คือพี่แกก็ออกแนวเกรียนๆนะไป confirm นะครับกับคนอีกสปอยอีกเจ้าหนึ่งนะครับว่าไอเนี่ยแหละก็คือของแท้ของจริงเลยก็คือเป็นเรื่องที่ถูกต้อง จึงทำให้ทุกคนนั้นก็เข้าใจผิดกันหมดเลยนะครับและสุดท้ายพี่แกก็โดนคนบ่นเยอะเลยนะเพราะเหมือนเป็นการหักเหลี่ยมกันของพี่แกอะไรอย่างเงี้ยกับอีกเจ้าหนึ่งนะครับแต่ในท้ายสุดแล้วไอเนี่ยก็คือเป็นสปอยนะครับที่ถูกต้อง 100% แน่นอน ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ 1069 นั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีส่วนที่แก้ที่ผมบอกไปด้วยนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปในหลาย ๆ ครั้งแล้วครับว่าสปอยด่วนนั้นมันจะสปอยเร็วมันโอกาสผิดสูงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่าตัวเต็มอย่างเงี้ยโอกาสถูกนะครับแทบจะ 100% เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อธิบายแล้วนะเพื่อไม่เสียเวลานะครับไปรับชมความสนุกความมันนะครับของตอนนี้กันเลยดีกว่า และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย โดยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ 1069 ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยล็อบลุจิเนี่ยที่ได้เจอหน้ากับลูฟี่ พี่แกก็เลยนะครับจะพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีเข้าใส่ลูฟี่ในทันที แต่ว่าคาคุกับสตุซี่ทั้งสองคนทำการห้ามล็อบลุจิเอาไว้ โดยบอกเลยแหละว่าการที่ล็อบลุจินั้นเนี่ยจะต่อสู้นะครับกับคนระดับจักรพรรดิต้องได้รับอนุญาตนะครับจากฝั่งทหารเรือเสียก่อน เพราะไม่อย่างนั้นหากไปต่อสู้กับ4จักรพรรดิแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับอาจจะก่อเกิดสงครามนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นอาจจะยังไม่อยากให้เกิดขึ้นในตอนนี้ก็ได้นะครับจึงทำให้นะครับการที่ต่อสู้กับคนระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชนั้น ต้องได้รับอนุญาตเสียก่อน แต่ปรากฏว่าลูฟี่ของเรานั้นนะครับเมื่อเห็นว่าแอตลาสนั้นบาดเจ็บหนักเลยนะครับกับการที่ถูกโจมตีพี่ฟี่ของเรานั้นก็ไม่ยอมนะครับก็เลยพุ่งโจมตีเข้าใส่ล็อบลุจิก่อน เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่อาคาอินุณศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพเรือนะครับโดยอาคาอินุในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะติดต่อนะครับด้วยแมลงสื่อสารกับคิซารุ โดยพี่แกก็ถามคิซารุแหละว่านี่คิซารุแกน่ะอยู่ที่ไหนแล้ว ซึ่งคิซารุก็บอกเลยแหละว่า ตอนนี้เขานั้นนะครับได้ออกเดินทางนะครับไปที่เกาะเอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ข้อมูลส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่แก้นะครับจากสปอยก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่าคิซารุในตอนนี้เนี่ยก็คือพี่แกนั้นนะครับมาที่เกาะเอเคโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่เกาะเอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเป็นการต่อสู้กันนะครับระหว่างลูฟี่ที่ปะทะกับร็อบลุจินะครับโดยลูฟี่ในตอนนี้พี่แกใช้เกียร์5นะครับในการต่อสู้กับล็อบลุจิส่วนล็อบลุจินั้นนะครับก็ใช้พลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของตนเองนั้น ในการโจมตีใส่ลูฟี่ด้วยเช่นกัน โดยพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของล็อบลุจินั้นมันจะคล้ายๆกับร่างไฮบริดนะครับโดยล็อบลุจิในตอนนี้เนี่ยขนของพี่แกก็จะกลายเป็นสีดำนะครับซึ่งรูปร่างต่างๆนั้นมันจะคล้ายๆนะครับกับมีเปลวเพลิงสีดำออกมาจากร่างกายของตนเองนะครับคล้ายๆแบบว่าเปลวเพลิงเป็นก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสีดำนะครับออกจากร่างของเขาซึ่งมันจะเหมือนเป็นเปลวเพลิง feel แบบนั้นเลยนะครับซึ่งมันจะคล้ายคลึงนะครับกับลูฟี่ตอนที่เป็นร่างเกียร์4เกียร์5ถ้าใครจำกันได้นะมันจะมีเหมือนเปลวเพลิงเปลวไฟออกมานะครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นของล็อบลุจินะครับโดยจะเป็นเปลวเพลิงสีดำด้วยการถูกตัดไปที่เซนโทมารุนะครับที่ได้รับคำสั่งนะครับให้ควบคุมนะครับเอสเน็กหรือเซราฟิมนะครับโปอาแฮนค็อกเอสชาร์กนะครับเซราฟิมนะครับจินเบแล้วก็เอสฮอกนะครับเซราฟิมนะครับของมีฮอกซึ่งปรากฏว่านะครับการที่จะควบคุมเซราฟิมได้นั้นไม่สามารถจะสั่งการหรือควบคุมได้นะครับผ่านแมลงสื่อสาร ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันเป็นการเซตระบบไว้นะครับของเวก้าพังนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นระบบป้องกันตัวนะครับหรือว่าระบบความปลอดภัยนี่แหละว่าคนที่จะสั่งเซราฟิมได้นั้นนะครับจะต้องอยู่ณสถานที่นั้นเท่านั้นนะครับซึ่งนะครับอำนาจการสั่งการเซราฟิมนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงกันนะผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการสามารถสั่งเซราฟิมได้ก็คือห้าผู้เฒ่าโกโรเซ รองลงมานะครับเป็นเวก้าพังแล้วก็รองลงมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นเซนโทมารุแล้วก็ระดับต่ำสุดเลยนะครับโดยคนคนนั้นเนี่ยจะมีชิปคำสั่งอยู่นะครับก็เหมือนกับอุปกรณ์และการที่เป็นคำสั่งนะครับซึ่งปัจจุบันนี้อุปกรณ์อันนี้นะครับก็อยู่กับ CP0 นะครับหรือว่าพวกของล็อบลุจิจึงทำให้เซนโทมารุนั้นที่มีอำนาจสั่งการเหนือไปกว่านะครับฝั่งของ CP0 นะครับที่มีชิปควบคุมเนี่ยจึงทำให้เขานั้นสามารถสั่งนะครับเอสเบียหรือเซราฟิมคูมานะครับโจมตีเข้าใส่ CP0 ได้ ซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นว่าจินเบกับชอปเปอร์ทั้งสองคนนะครับก็สานต่อจากลูฟี่นะโดยพี่แกนั้นก็ช่วยกันในการแบกร่างของจิวเวอรี่บอนนี่แต่ในระหว่างที่วิ่งนั่นเองนะครับจินเบนั้นถึงกับตกใจเลยนะครับเมื่อเห็นนะครับเอชชาร์กหรือเซราฟิมจินเบนี่แหละก็คือเซราฟิมนะครับที่เป็นหน้าของพี่แกนี่แหละพี่แกก็เลยตกใจเลยนะครับส่วนคาคู่กับสตุซี่ทั้งสองคนในตอนนี้เนี่ยก็ยุ่งสุดๆเลยนะฮะกับการต่อสู้นะครับกับเซราฟิมคูมะที่กำลังถาโถมโจมตีเข้าใส่พวกเขาโดยทางด้านของคาคูและก็สตุซี่ทั้งสองคนนะครับไม่ต้องการจะโจมตีเข้าใส่เซราฟิมคูมะนะครับเพราะว่าไม่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับเซราฟิมเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ฝั่งของพวกของนามินะครับที่กำลังมองดูการต่อสู้ผ่านมอนิเตอร์อยู่ซึ่งอันนี้นับได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่พวกของนามินั้นได้เห็นลูฟี่ร่างเกียร์ห้ามนะครับแบบเป็นๆเลยนะครับส่วนทางด้านของแฟรงกี้นั้นก็ตาลุกวาวนะครับเป็นรูปหัวใจเลยนะครับเมื่อได้เห็นร่างที่แท้จริงนะครับของชายแก่อย่างเวก้าพังซึ่งเวก้าพังนะครับเมื่อเห็นลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับก็เลยถามลูกเรือกลุ่มหมวกฟางในทันทีนั่นมันร่างอะไรของลูฟี่นะทางด้านนามิเธอก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่เธอก็เดาๆไปแหละครับว่ามันน่าจะเป็นพลังใหม่เนี่ยหรือที่ตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจผลยางยืดของลูฟี่หรือเปล่าเวก้าพังเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็รีบตอบกลับในทันที พลังผลโกมุโกมุผลยางยืดนั่นเหรอ ฉันน่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย หรืออ่านเจอจากบันทึกโบราณเกี่ยวกับตำราพลังผลปีศาจถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆนะครับก็คือเวก้าพังเนี่ยก็คงอ่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับพลังผลปีศาจมาก่อนหน้านี้ว่าพลังผลปีศาจมีอะไรบ้าง ซึ่งตำราพลังผลปีศาจที่เวก้าพังอ่านมานั้นเนี่ยมันเป็นตำราผลปีศาจนะครับของจริงไงที่แบบว่าไม่ได้มีการดัดแปลงจากฝั่งรัฐบาลโลกเป็นตำราพลังผลปีศาจนะครับในช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าจึงทำให้นะครับไอ้ตำราของแท้เนี่ยมันก็เลยไม่ได้บันทึกไงว่าพลังผลนิกาของลูฟี่คือพลังผลโกมุโกมุจึงทำให้ทางด้านของเวก้าพังก็เลยรู้เลยแหละครับว่าพลังผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่นั้นคืออะไรโดยเวก้าพังเห็นแบบนั้นก็เลยพูดในทันที ร่างใหม่ของเจ้าลูฟี่เนี่ยคล้ายๆกับนิกะเหมือนกันนะ เทพเจ้านิกะที่มีถูกบันทึกเอาไว้และสามารถอ่านได้ในตำราโบราณเท่านั้น ไม่แน่เหมือนกันนะ ชื่อนิกะนี้เนี่ยอาจจะเป็นชื่อที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นทำการลบหายออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของโลก แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีหากผู้คนนั้นยังศรัทธาและต้องการในตัวของเทพเจ้านิกะ เทพเจ้านิกะนั้นก็จะไม่มีวันเลือนหายออกไปจากโลกใบนี้ยังไงล่ะ โดยดรเวก้าพังก็ได้พูดต่อแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยเกิดจากความปรารถนาของผู้คน และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือพลังผลปีศาจก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน มันเป็นไปได้สูงเลยที่พลังผลปีศาจนั้นเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ใครบางคนนั้นปรารถนาให้มี และความสามารถต่างๆของพลังผลปีศาจนั้นที่มันแตกต่างกันออกไป น่าจะเป็นปรารถนาของใครบางคนสักคนหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องการนะครับในสิ่งที่สามารถเป็นไปได้ และด้วยความที่ว่าความปรารถนานั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ผิดแปลกจากธรรมชาติมากๆเลย จึงทำให้ทะเลที่เปรียบเสมือนเป็นมารดาของธรรมชาตินั้นเกลียดชังผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจและนั่นก็คือจุดอ่อนของผู้ใช้พลังผลปีศาจมานับตั้งแต่วันนั้นคือน้ำทะเล ผู้ที่ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจทุกคนจะต้องแบกรับคำสาปนั้นไว้ ซึ่งแน่นอนนะครับพวกนามิแล้วก็ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับเมื่อได้ยินเรื่องราวพวกนี้นะครับว่าพลังผลปีศาจนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากปรารถนาของใครบางคนในอดีต พวกเขานั้นนะครับถึงกับตกใจแล้วก็ช็อกไปเลยเวก้าพังตัวจริงนั้นก็เลยพูดย้ำเตือนในทันทีโลกใบนี้เนี่ยมันไม่สนุกอย่างที่พวกเจ้าคิดหรอกและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างลูฟี่นะครับที่ปะทะกับล็อบลูจิอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขานั้นต่อสู้กันอย่างดุเดือดลูฟี่นั้นยิ้มไปแล้วก็หัวเราะไปด้วยนะครับตลอดการต่อสู้นะครับแล้วก็กระโดดไปมานะครับอย่างกับสวนสนุกนะครับและเขานั้นก็หลบการโจมตีของล็อบลูจิไปได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ใช้ท่าการโจมตีอย่างท่าโกมุโกมุโนะโมกะของเขาหรือโกมุโกมุตัวตุ่นนะครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมลูฟี่มันยังใช้ชื่อโกมุโกมุอยู่นะครับด้วยความที่ว่าพี่แกยังเข้าใจผิดคิดว่าพลังผลปีศาจของตนเองนั้นยังเป็นผลโกมุโกมุหรือว่าผลยางยืดนั่นเอง ซึ่งทันใดนั่นเองนะครับพลังความสามารถนี้ลูฟี่สามารถเปลี่ยนพื้นนะครับให้กลายเป็นกำปั้นได้และต่อยเข้าไปที่ท้องของล็อบลูจิอย่างเต็มแรงเล่นเอาล็อบลูจินั้นไอเป็นเลือดเลยนะครับและเขานั้นก็กระเด็นออกไป ซึ่งในระหว่างที่ต่อสู้นั่นเองนะครับลูฟี่นั้นต้องหยุดนะครับเพราะว่าเขานั้นนะครับดันเหลือบไปเห็นเซนโทมารุโดยลูฟี่นะครับที่เห็นเซนโทมารุแทนที่พี่แกจะโกรธใช่ไหมแต่พี่แกนั้นนะครับกลับพูดคุยกันนะครับเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทมาก่อนนะครับและเขานั้นก็เด้งไปมาซึ่งเซนโทมารุนั้นนะครับก็ได้บอกแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยถูกทางด้านของเวก้าพังรับมาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขานั้นได้รับการปลดปล่อยนะครับจากชีวิตที่แร้นแค้นหรือยากจนนะครับจากเวก้าพังและนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมการเซนโทมารุนั้นถึงเลือกที่ต่อสู้กับ CP0 และได้อ้อนวอนขอให้ลูฟี่นั้นช่วยพาเวก้าพังออกไปจากเกาะแห่งนี้ซะซึ่งระหว่างที่ลูฟี่กำลังพูดคุยกับเซนโทมารุอยู่นั่นเองนะครับล็อบลุจิก็เลยโจมตีเข้าใส่เซนโทมารุอย่างเต็มแรงเล่นเอานะครับเซนโทมารุนั้นบาดเจ็บอย่างหนักเลยกับการที่ถูกโจมตีล็อบลุจินะครับเมื่อโจมตีเซนโทมารุบาดเจ็บหนักนะครับก็เลยพูดในทันทีนี่แหละเป็นสิ่งที่ฉันต้องจัดการก็คือคนบัญชาการเซราฟิมยังไงล่ะเพราะไม่อย่างนั้นเซราฟิมก็จะไม่เชื่อฟังในคำสั่งของฉันลูฟี่เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็ช็อกแล้วก็ตกใจสุดๆเลยนะครับแล้วก็โกรธสุดๆด้วยแล้วก็ด่าล็อบลุจิในทันทีไอ้เจ้าขวานเอ้ยแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนนี้และอาทิตย์หน้างดนะครับและส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่แก้ด้วยนะครับก็คือคนปล่อยสปอยมาก่อนหน้าเนี่ยก็คือพูดเวอร์ไปนะครับว่าล็อบลุจินั้นพ่ายแพ้ต่อลูฟี่นะครับจริงๆในตอนนี้ยังไม่พ่ายแพ้นะแต่แน่นอนนะครับกำลังจะเละแน่ๆเพราะล็อบลุจินั้นกำลังถูกลูฟี่นะครับกระทืบลงดินแน่นอนแล้วก็เป็นการจบไปนะสำหรับมังงะวันพีชในตอนนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสปอยยาวในตอนนี้นะครับสนุกสมการรอคอยหรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีซคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาเดี๋ยวจะทำให้ทางอาทิตย์แน่นอนนะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้ามันงดไงแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยให้พูดคุยกันเยอะแยะแน่นอนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเพราะตัวเต็มนั้นรายละเอียดต่างๆน่าจะเยอะกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันแน่นอนนะครับสำหรับตัวเต็มมังงะวันพีซซึ่งน่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็นนะครับกด Subscribe ไว้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ